คุณอภิสิทธิ์ลงพื้นที่แล้วค่ะสสมากกว่าครึ่งหนึ่งของหาดใหญ่ก็คือจากพรรคประชาธิปัตย์นะ ในนั้นมีพรรคภูมิใจไทย มีพรรคประชาธิปัตย์6เขตที่เหลือคือพรรคอะไรมั่งก็ไม่รู้มีทั้งหมด9เขต คำถามก็คือลงพื้นที่แล้วยังไงมึงไปช่วยอะไรเขาได้อะ ทำไมคุณอภิสิทธิ์ไปนั่งแบกบ้านแบกเมืองแบกคนแก่ออกจากพื้นที่เหรอ คือก็ไม่รู้ว่าลงไปตอนนี้เนี่ยได้ภาพอะไรแล้วก็ไปเป็นภาระชาวบ้านเขาหรือเปล่าด้วย ลงพื้นที่ตอนนี้ต่างคนต่างลงไปหาเสียงนะแต่ว่ามันเป็นภาระให้กับประชาชนตรงนั้นเขาหรือเปล่าอันนี้ต้องคิดอีกนะ ต้องคิดอีกนะลงไปแล้วเป็นภาระเขาไหม ไอ้พวกที่ลงพื้นที่ลงพื้นที่ลงพื้นที่แล้วก็ทำหาอะไรไม่ได้นี่นะ นะ เมียนายกอีกคนนึงลงไปแล้วผัดข้าวผัดข้าวมึงเป็นอะไร ฮะมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมากไหมมึงโดนด่าตั้งแต่ตอนไปจีนโดนด่าตั้งแต่ตอนไปนู่นไปนี่โดนด่าตั้งแต่นู่นด่าตั้งแต่เลย คือมึงไปนั่งผัดข้าวเป็นภาระชาวบ้านเขาหรือเปล่าเป็นภาระเขาหรือเปล่าไอ้พวกที่ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยมึงไม่ต้องไปลงไปหรอกเพราะว่ามันจะกลายเป็นภาระมันจะทำให้ เวลาเขาลงไปเนี่ยไอ้พวกหัวคะแนนที่เป็นนายกเป็นนู่นเป็นนี่เป็นเทศมนตรีเป็นอะไรต่างมันก็ต้องมาต้อนรับหับขับสู้มึงอีก ไอ้พวกสสลงไปไอ้พวกที่หัวคะแนนใหญ่ๆมึงก็ต้องไปลงดูแลพวกมึงอีกเข้าใจยัง